สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยสั่งได้กับดิฉันศรีพรประสิทธิ์เสริฐค่ะ
และผมกฤษณพลคังดงเคงนะครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารสูงสุดของบริษัท bpprogress International จำกัดค่ะ คุณสุเทพและก็คุณอรไทยประธานกรรมการบริหารนะคะ และก็รองประธานกรรมการค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะค่ะค่ะ ก่อนอื่นต้องเอ่ยถึงตระกูลที่มาของบุญภักดีก่อนที่จะสู่เส้นทาง
ครับ
bpprogress เนี่ย RN Progress ในฐานะพี่ชายคุณอรุณบุญภักดี
ครับผม
ต้องเอ่ยถึงนิดหนึ่งขออนุญาตนะคะ เพราะว่าท่านเสียชีวิตแล้วค่ะ
ครับผม ก็ซึ่งท่านเป็นคนนะครับที่สอนผมทำธุรกิจมาตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับก็ได้มาศึกษาธุรกิจกับท่าน
ตอนนี้ก็น้อยแล้วนะ
อืม
สอนน้อยเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ
ก็ผมก็มาศึกษาตั้งแต่อายุ20ต้นๆนะครับ
อืม
20 ต้น
แล้วเราชื่นชอบธุรกิจนี้มาก่อนหรือเปล่า
ครับผม ก็ในความจริงเป็นจริงแล้วเนี่ยธุรกิจเครือข่ายนะครับในส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะทำเลยและ
อืมครับครับ
ไม่เคยคิด
ไม่เคยเชื่อว่าจะทำได้ถึงทุกวันนี้นะครับแต่เมื่อได้ทำแล้วก็คือเป็นคน
อืมครับ
ค่ะ
ที่ค่อนข้างที่ทำอะไรแล้วต้องสำเร็จครับผม
ค่ะค่ะค่ะ ก็เลยกลายเป็นปณิธานต่อ
อืม
พี่ชายได้ฝากฝังหรือว่าได้สั่งสอนอะไรมาเยอะไหม หรือว่าเรามาปรับ adapt ส่วนตัวเอง
ครับส่วนหนึ่งเนี่ยประสบการณ์ที่ทางพี่ชายนะครับพี่ชายคุณกันตพลบุญภักดีนะครับ
ค่ะ อืม
ได้ให้ความรู้ได้ให้แนวทางหลายๆอย่างไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการหรือแนวทาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ท่านเคยผ่านธุรกิจเครือข่ายมานะครับค่อนข้างที่จะมากมายถ่ายทอดมาให้จนทุกอย่างที่ว่าก๊อปปี้มาทั้งหมดครับผม
ค่ะ ค่ะจาก
อืม
RN มาสู่ Progress ยังไงครับ มาสู่ bpprogress เนี่ยความเป็นมายังไง หลังจากที่พี่ชายเสียชีวิตที่ RN แล้วเรามาทำไมถึงตั้งชื่อเป็น BP
ครับ BP Progress ก็คือในส่วนของเขาเรียกว่าบุญภักดีนะครับหลังจากที่พี่
อืมครับ
อ๋อ
ชายเสียเนี่ยผมก็มั่นใจนะครับในตัวเองว่าวันนี้การที่จะสานต่อนโยบายของพี่ชายเนี่ยนะครับก็เลยออกมาเปิดบริษัทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งใช้ BP ซึ่งย่อมาจากบุญภักดี
อืมครับ
อืม
นะครับ
ตรงตัวเลย
ดิฉัน
ครับผม
ครับบีพี
ขนลุกเลยนะ คิดไม่ถึงด้วย
อืมครับ เป็นของบุญภักดีเลยใช่
ค่ะ
ครับผม
ไหมครับเป็นธุรกิจของบุญภักดีเลย
ค่ะค่ะ
ครับผม
อืมครับ
ค่ะ
ใช้นามสกุลเป็นตัว
เป็นตัวตั้งชื่อ
ตั้ง
อืม
บริษัท
ครับ
ก่อนหน้านั้นเราเป็นเด็ก ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเด็กน้อย แต่ก็ไม่ใช่อายุมาก แล้วเราทำยังไงยืนเดินไปยังไงในเมื่อพี่ชายสิ้นบุญแล้ว
ครับผมในขณะที่แต่ก่อนเนี่ยนะครับผมเนี่ยทำธุรกิจมาผมจะเป็นกรรมการบริหารของบริษัทเดิมนะครับที่ทำกับพี่ชายมา
ค่ะ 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 อืม
ได้ไปบริหารงานอยู่ที่อุดรนะครับ
อืมค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยเคยดูเกี่ยวกับเป็นคนที่ดูแลระบบในบริษัททั้งหมดนะครับทีนี้หลังจากที่ดูไปเนี่ย
อืม ค่ะ
เห็นคนนี้ก็ได้เงินคนนี้ก็ได้เงินทำไมเขาได้เยอะจัง
เกิดความโลภ
แต่เรา
ครับ
ละสิ
ครับผมประมาณนั้นนะครับ
<laughs> แซวท่านประธานค่ะ
ทีนี้
ค่ะค่ะ
เจอเขาได้เงินแล้วอ่ะทำไมเราจะต้องมานั่งล่ะนะวันนี้เราก็เป็นคนที่มีศักยภาพ
ค่ะ อ๋ อ อุ้ยเปลี่ยนจากที่คนที่ดูเขาได้เงินมาเป็นต้องไปหาเงินมาละต้องสำเร็จเหมือนเขา
นะครับ ครับ แต่ส่วนหนึ่งครับก้าวออกจากบริษัทก้าวแรกไม่รู้จักว่าธุรกิจเครือข่ายทำยังไง
ค่ะ อืมเพราะ
อืมครับ
ไม่เคยทำ
เราอยู่ข้างใน
ครับใช่
อืม
ค่ะ
พื้นฐานไม่เคยมี
ค่ะ
นะครับแต่บอกตัวเองว่าภายใน1 ปีเราจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของบริษัทนี้ให้ได้
อืม
ขอโทษ
นะครับ
ทั้งๆที่ไม่รู้จักขายตรงเลย
ไม่รู้เลยครับ
ครับ
ไม่รู้เลย
ความท้อที่พี่ชายบอกว่าถ้าเกิดว่าทำต่อไปแล้วก็จะสำเร็จมาสำเร็จได้นานไหม
ก็ภายในระยะ1 ปีนะครับก็หลังจากที่ทำ1
อือฮึ
ปีแล้วเนี่ยในขณะนั้นที่ทำเนี่ยเราจะมีการแข่งขันยอดของผู้บริหารทั่วประเทศนะครับก็
อืม
ทำได้นะครับ6 เดือนซ้อนนะครับเบอร์หนึ่งที่1 6 เดือนซ้อน
อืม
ค่ะ
การที่คุณสุเทพนี่มาเปิด BP นี่โจทย์แรกที่เรามองนี่ยังไงบ้างครับ
อืม
โจทย์แรกนะครับที่
อืม
ต้องที่มาเปิด BP
ค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับหลังจากที่พี่ชายนะครับที่ได้จากไปก็มองว่าวันนี้ทำยังไงนะครับเราจะสามารถรักษาองค์กรที่มีอยู่กับเราได้
อืม อ๋
อืมครับ
ทำยังไงนะครับองค์กรเขาจะมีที่พึ่งมีหลักให้ยึด
อค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นหัวเรือใหญ่เนี่ยเราต้อง
อือฮึ
นะครับสร้างความมั่นใจให้เขาก่อน
อืมครับ
เป็นหลักที่จะให้เขายึดได้
ค่ะ
นะครับและหลังจากที่เปิดบริษัทวันแรกผมประกาศใน2 ปี bpprogress จะต้องก้าวเป็นแนวหน้าของประเทศให้ได้
อืม
คุณประกาศตลอดเลยนะตั้งแต่คุณไม่รู้จักขายตรง
นะครับ
ครับ
คุณก็ประกาศ
ครับผม
ครับ
สู่ความสำเร็จไปใน 1 ปี
อืม
ครับ
2 ปีคุณก็บอกว่าจะนำขึ้นเป็นที่หนึ่ง
อืม
ครับแต่ในระยะ1 ปี
ดิฉันงงนะเนี่ย
ในระยะ1 ปีนะค
ครับ
<laughs> ค่ะ
รับหลังจากที่เราเปิดบริษัทขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อ่า
ผมสามารถนำพาองค์กรเนี่ยสร้างโรงงานเสร็จภายในระยะเวลา8 เดือนได้
8 เดือนสร้างโรงงานเสร็จคุณสิริพร
ครับผม
ตำนานคุณนะ
ถึงว่ากล้าประกาศ
อ่าใช
2 ปีขึ้นที่หนึ่ง
่ อ่า
ครับผม
คุณอรไทยรู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ยว่าเขาประกาศ
อืม
ลุยดะขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ก็รู้มาบ้างนะคะแต่ส่วนหนึ่งออก็จะอยู่ที่สำนักงานใหญ่ก็จะดูแลเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับระบบการ
อืม
วางระบบ
โอนเงินใช่
อืมครับ
อืมค่ะเป็นแม่บ้านก็ไอ้ก็ใช้หลังบ้าน
ลูกค้า ใช่
<laughs> นะคะ
ครับ
นี่คือจุดที่สำเร็จนะคะจะเป็นคนหนึ่งคนใดไม่ได้
ครับ
นะคะระหว่างสามีภรรยาก็ต้องหนุนกันไปนะคะหลังบ้านก็เก็บเงินเก่งค่ะไม่เป็นไร
ครับ
นะคะแหมโดนแซว
ครับ
จาก2 ปีที่คุณคิดว่าสำเร็จแล้วเจอภาพตามที่ฝันไหม
ครับตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะไปคือเป็นไปตามเป้าหมาย
อืม
ครับเพราะสิ่งหนึ่งที่ผมจะประกาศไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะประกาศอะไรก็แล้วแต่โดยสัญชาตญาณของคนนะครับถ้าเรามีความตั้งใจนะครับไม่มีเหตุผลที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเมื่อเราประกาศแล้ว
ค่ะ อืม
กลยุทธ์หรือแนวทางที่เราจะนำพากลุ่มคนที่เราเดินตามเรามาเนี่ยก้าวสู่เป้าหมายได้อย่างไรเพราะฉะนั้นต้องมีการวางแผนแล้วก็ต้องมีการให้ความสำคัญกับจุดนี้ให้มากที่สุดเพื่ออะไรครับเพื่อพาเขาก้าวสู่ความสำเร็จให้ได้ด้วยนะครับการวางแผน
อือฮึ ค่ะ อืม
ด้วยระบบที่ดีใช้ระบบเป็นตัวขับเคลื่อนคนครับให้ก้าวสู่ความประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น
ค่ะ แสดงว่าคุณมีระบบในการอบรมในการมีวิธีการที่จะให้เขาสำเร็จดังเช่นเรา
ครับผมเพราะนั้นกระบวนการเนี่ยธุรกิจเครือข่ายสำคัญมากครับวันนี้ธุรกิจเครือข่ายเราต้องสร้างคนเพราะนั้น
อืม อืม
ธุรกิจเครือข่ายถ้าเราสร้างคนไม่ได้เนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยยากมากเพราะนั้นวันนี้ครับหลักสูตรการอบรมของบริษัทจะต้องมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาผู้นำเองก็ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
เสริมสร้างศักยภาพผู้นำเองก็ดีในแต่ละพื้นที่นั่นเมื่อเกิดผู้นำแต่ละพื้นที่มากเท่าไหร่โอกาสที่ตลาดเครือข่ายของเราจะขยายมากเท่าไหร่นะครับยิ่งง่ายเท่านั้น
อือฮึ อือฮึ ตำนานแม่ค้าตำนานชาวนาที่คุณสร้างขึ้นมาแล้ว จนประสบความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะนี่คือเรื่องขายตรงในอดีตนะคุณกฤษณพล
ครับครับ
แต่คุณสามารถใช้ตำนานนี้ต่อได้
ครับผมคือสำคัญเลยนะครับการที่จะสร้างคนให้สำเร็จได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
หนึ่งวันนี้แม้แต่ชาวนา
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
วันนี้ถ้าเราได้คนกลุ่มนี้มาเนี่ยมาทำธุรกิจหนึ่งเขาไม่เคยผ่านธุรกิจมา
อือฮึ
แต่เมื่อเขาก้าวเข้าสู่เครือข่ายแล้วเขาสามารถประสบความสำเร็จได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่เราสามารถสร้างคนกลุ่มนี้ให้เปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองให้ดีขึ้นได้
ค่ะ
นะครับนั่นคือเป้าหมายของเราเพราะคนกลุ่มนี้ครับ
อืม
ถ้าได้ใจแล้วได้ทุกอย่าง
ไม่ใช่เรื่องโม้ใช่ไหมที่แบบว่า
อืมครับ
ครับผม
พี่ชายสร้างมาคุณได้จากพี่ชายมา90%คุณมาสร้างเองแค่10%
อันนี้ก็ต้องพิสูจน์กันด้วยฝีมือนะผมคิดว่า
อ่า
อืมครับ
มันไปได้เร็วมากหลังจากที่ผม
ขอโทษจริงๆแล้วคุณสร้างกี่เปอร์เซ็นต์ดิฉันแซวคุณเฉยๆจริงๆแล้วคุณสร้างกี่เปอร์เซ็นต์ที่ หลังจากที่ RN ผ่านไปแล้วมาสู่ BP เนี่ยคุณสร้างด้วยตัวเองกำมือตัวเองเนี่ย
ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ครับ
90%ไหม
ครับเพราะหลังจากที่พี่ชายตายเนี่ยพี่ชายเสียเนาะ
อืม ค่ะ
สิ่งหนึ่งนะครับที่เจอมาตลอดคือปัญหาในระยะ1ปีที่เจอปัญหารุมเร้าเข้ามาเนี่ยแต่ผมกล้าประกาศตัวเองว่าผมจะเป็นนะครับบริษัทแนวหน้าของประเทศ
ครับ อืม
ทั้งที่
อืม
ครับ
ปัญหาสะสางอะไรต่างๆยังไม่เสร็จ
อืมครับ
สารพัดสารพันสื่อมวลชน
ถูกต้อง
ครับ
ยังได้รับทราบปัญหาอย่างที่คุณ
ครับผม
อืมครับ
บอกอืม
แต่วันนี้ผมถือว่า ทำด้วยใจที่แกร่งจริงๆถึง
ค่ะ
อืม
ถ้าใจไม่แกร่งจริงเนี่ยครับผมเชื่อว่า ยังไงก็มาไม่ถึงวันนี้นะครับ
ค่ะหลังบ้านเป็นยังไง1 ปีที่เจอแต่ปัญหาเนี่ยตอนนั้นท้อไหม
ก็ท้อค่ะท้อมาก
อืม
แต่ก็ ก็คือเชื่อมั่นในตัวของท่านประธานสุเทพด้วยว่าเขาจะต้อง
อือฮึ
ครับ
ทำได้
อืม
ก็เพราะ
อืม
ที่เราอยู่มาด้วยกันก็นานก็
ค่ะ
อืม
มีปัญหาอะไรก็คือเขาสามารถที่จะผ่านไปได้แล้วก็เชื่อมั่นว่าเราต้องไปถึง
อืม
อืม
จุดจุดนี้ให้ได้
อ
ค่ะแล้วก็มันก็มาถึงจุดจุดนี้ได้จริงๆ
ืม ดิฉันถามแล้วยังเหนื่อยแทนนะ1 ปีกับปัญหาที่คุณวิ่งประชนเนี่ยแต่คุณสามารถผ่านมันได้อะ
ครับ ครับ อืม
ปีที่สองสวยหรูแค่ไหนเส้นทางที่เดิน
ครับหลังจากปีนี้ไปผมคิดว่า
อืม
หลังจากที่เราสะสางปัญหาทั้งหมดแล้วเนี่ย
อือฮึ
หลังจากปีนี้ไปนะครับคือปีที่เราจะโลดแล่นในตลาดเครือข่าย
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่ง
อย่าบอกนะว่าขอโทษค่ะอย่าบอกนะว่าปีที่สองนี่ก็คือปีที่วันที่คุณจัดงานเกียรติยศ
ครับผม
อือหือ
นั่นแหละคือครบ 1 ปีเต็มครับ
ครับ ครบ1 ปีใช่ไหมครับที่เปิด
ใช
ครับผม
โรงงาน่ มีโอกาสได้ไปสัมผัสบรรยากาศ
ครับผม
คน
อื
1 ปีเต็ม
โอ้โห
ม
คุณสิริพรไม่รู้หลั่งไหลมาจากที่ไหน
ขอตัดตอนเข้าสู่ภาคบรรยากาศที
ครั่บ
อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา
ที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ครับ
ทีมงานช็อกค่ะขอโทษนะคะทางสถานี
ครับ
INTV เอาไปประมาณ10ชีวิต
อืมครับ
ไปถึงเจอคนตอนแรกคิดไว้เบื้องต้นค่ะดิฉัน
ครับ
ดูถูกเขามากเลยค่ะ
ครับ
3-5 พันคนนี่ดิฉันว่าเต็มที่แล้วนะคะด
ครับ อืมิ
ฉันมาเจอเฉียดหมื่นค่ะ
ครับ
ช็อกตาตั้ง
ทีมงานเราเอาไม่อยู่เลยครับคุณสิริพร
นะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับผม
อืม
คุณขอโทษนะคุณระดมมาหรือเปล่าเนี่ยเป็นหมื่นวันนั้นเนี่ย
อืม
วันนั้นไม่มีการระดมคนครับ
อืม
ไม่มี
หนึ่งทุกคนมาเสียค่ารถเองเสีย
ครับ
จ่าย
อืมครับ
ค่าโต๊ะเองทุก
ค่ารถเองจ่ายค่าโต๊ะที่กินด้วย
ดูแลตัวเองทั้งหมดครับ
อืม
แต่สำคัญคือคนกลุ่มนี้มาด้วยใจนะครับ
อืมครับ
มาทุกจังหวัดทุกภาคของประเทศไทยนะ
ครับผม
อืม
อีรถทัวร์โบราณโบราณขอโทษเดี๋ยวคุณกฤษณพล
ครับ อืม
เรามาเจอที่นี่ละค่ะ
ครับ
ดีนะคะที่ไม่เจอมาตำส้มตำด้วยเนี่ย
อ่าครับ
นี่คือฐานที่เราสร้างด้วยตัวเอง
ครับผม
อืม
จริงๆฐานคุณอยู่ภาคอีสานแล้วคุณลุยภาคต่างๆยังไง
ครับผมก็จะมีการวางแผนงานนะครับรูปแบบ
วางยุทธศาสตร์ไว้ที่ผู้นำเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับรูปแบบของงานรูปแบบของการทำงานเนี่ยเรามีมาตั้งแต่ท่านประธานกันตพลแล้วเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยเรายกเข้ามาใช้ตรงนี้นะครับแล้วผมก็จะมีการวางแผนไป
ค่ะ ค่ะ อืม
จัดระบบพัฒนาผู้นำในแต่ละภาคในแต่ละพื้นที่นะครับ
อืม
อืม
ทุกตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ
ตีฐานอีสานได้คนอีสานไม่ใช่เรื่องยากแต่คุณไปตีฐานใต้ขึ้นมาเนี่ยสิ
ทางใต้นะครับ
ระดม เยอะมากเลยอ่ะ
คือทางใต้เนี่ยเราก็มีผู้บริหารนะครับคือเป็น
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจารย์เดชานะครับที่คอยให้เป็นกำลังหลักของเราอยู่เพราะฉะนั้น
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับท่านถือว่าเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับซึ่งช่วยแบ่งเบาภาระได้เยอะมาก
อืมค่ะ อืมค่ะเบรกหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาสัมผัสในระดับแกนนำที่สร้างแล้วสำเร็จนับร่วมร้อยชีวิตคุณสุเทพเขาสร้างยังไงแต่ละภาคให้เข้มแข็งและแกร่งๆตอนนี้เราไปพักชมโฆษณาครู่เดียวค่ะ
นะครับ
สินค้าพร้อมรบ ผู้นำพร้อมรบ ทุ่มร้อยล้านสร้างฐานการผลิต ทุ่มร้อยล้านสร้างพลังเครือข่ายผ่านทีวีดาวเทียม และทุ่มอีก100 ล้านสร้างฐานสมาชิก ให้รวยสั่งได้
ค่ะกลับเข้าสู่รายการรวยสั่งได้อีกครั้งค่ะเมื่อสักครู่ค้างกันที่ประเด็นผู้นำ
ผู้นำครับ
คุณกฤษณพล
ครับ
สร้างยังไงแต่ละภาคแล้วให้เขาไปบริหารกันเองเนี่ยดิฉันว่ายากนะแค่สร้างจังหวัดตัวเองก็ยากแล้วแต่นี่คุณสุเทพมีความสามารถในการสร้างทุกภาคแล้วก็ให้บริหารแล้วไปกระจาย
อืม อืมครับ ใช่
แล้วก็มีพลังเครือข่ายนับหมื่น
และ แล้วแต่ละค่ายเอ้ยแต่ละภาคนี่นะครับเยอะเป็นอย่างยิ่งเลย
ใช่ ใช่
อืม
เริ่มต้นสร้างยังไง